โหดเกินไปครับโหดเกินไป
ตีป้อม
โหดเกินไปโอ้เดอะแบก ไม่เลนล่าง
ป๊าดบักเขาขาหมู
เอ็มไม่เอาเลนล่างนี่
บักเขาขาหมูข่อยไหม
โอ้ยไม่
มันอีหยัง
วิเล่นอยู่เยอะขึ้น โอ้ยโอ้ยกลับกลับ
โอ้ยโอ้ยกลับกลับโอ้ยโอ้ยกลับกลับ
โอ้ยเหม็นปากแปรงฟันบ่มื้อเช้านี่
เฮ้ย แบงกูครับ
มื้อนั้นน่ะมันแป๊บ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 ดีแท้บักแป้น บักแป้นแป้น
เอาเอ็มไม่ละอย่าแย่ง
อ่ะมันใช้ไม่ได้เอาต้องใส่รองเท้า
อ๋อ ไหนด้วย เรียนตัวไหนจากกันนะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
นี่ดีกว่า
อย่าพึ่ง
พ่อไปเอาเมาส์นี่มาจากไหนนะลูก
โอ้ไม่ใช่ ไปแล้ว โอ้โห อันนี้อันนี้เยอะเกินไปอันนี้เยอะเกินไป เยอะจัดเยอะจัด
ของเอ็มเต็มแล้วพี่ยอม
อืม
หมดอ่ะ
กลายเป็นอะไรนะ ที่คุยเล่นซะงั้น
ยอมมาตีดาร์กเอ็มได้แล้ว โอ้โห ต้องใครหมด
โอ้ยระวังระวังเนมระวัง
เอ็มตีได้ตีได้ เอ็มอึดเยอะ ให้วางเลนไหนอ่ะ จะวางเลนกลางก็แล้วกัน วางแล้ว เตรียมมาปกป้องมังกรเลย
มาแล้วมาแล้ว
ปับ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 
โอ้ยโอ้ เริ่มตีแรงแล้วเริ่มไม่ใช่เดอะแบกแล้ว
หุ้ยตัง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 โอ้ย ย้ายมังกรตายนะ เพิ่งตีมา เพื่อนให้มันตี
กลับดีกลับดี อ๋อเน็ต เกือบตายเพราะเน็ต
ไปแล้ว
โอ้ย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  รีบตีป้อมก่อนที่มันจะพัง
บวก คลิปมาแล้วคลิปมาแล้ว
เดี๋ยวนะ
ยังไง ยอมเดี๋ยวนี้คลิปเต็มเลยคลิปกำลังเสริมมาแล้ว
โหเจ็ดเก้าก็มา
เรียบร้อย ป้อมแตกแล้วเรียบร้อย
เอ็นเป็นคนตีมังกร เดี๋ยวนี้เพื่อนเข้ามา
มันแหลกนิดหน่อยป่ะ นี่
เจ็ดเก้าก็มาจ้า
เลเวลเจ็ดแล้ว
อ้าวไม่ใช่ดีแต่ก็เออ ง่ายๆแหละ แอดทุกคนเลย
เอ็มชอบกิน
เยี่ยม เยี่ยมมากทุกคน
เอ็มชอบตันคา ไม่ก็ชอบตอนคาดักแหละ
แอดแอด ลูกพระเจ้าตาก แป๊บหนึ่งรอทุกคนก่อน